บอกว่าเราเป็นอันดับสี่ ของโลก ที่ทำรายได้จากกัน แล้วท่านติดต่อมาแล้วผู้แทนของท่านเนี่ยมีนายกสมาคม
ได้หนึ่งห้าพันล้านบาทปีละสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันตัวเลขมันง่าย
ในเรื่องของการจ้างงานเนี่ยภาคการท่องเที่ยวเป็น ภาค
ผมถือว่าผมก็อยู่กับคนที่จะช่วยผม กอบกู้ ประเทศไทย นะให้มันแข็งแรงให้มันมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในอนาคตเพื่อลูกหลานของเราอีกยี่สิบปีข้างหน้า ทำไมที่ยี่สิบปียี่สิบปีข้างหน้าไม่อยู่อยู่กับท่าน มันจะอยู่ด้วยยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี ซึ่งไม่ได้บังคับ ถ้าไปทำท่านก็เลือกท่านมาเอง นะ
พลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชาโอชาที่เคารพอย่างสูง ท่านรองนายกรัฐมนตรี
วันนี้สิ่งที่ที่เรามีปัญหากันมากสุดก็คือ คนนั้นโทษคนนี้คนนี้โทษคนนั้นเสร็จแล้วมันก็เข้าสู่การแก้ไขไอ้เรื่องนี้ผมก็พูดว่าในฐานะผมเป็นข้าราชการข้าราชการที่ดี นะไม่ใช่ว่าเออเจอหน้ากันไม่ได้ต้องเตะต้องต่อยต้องตีกัน